เด๋อเดแห้งแล้วไปผมมาต้องใส่ตัวนี้่อาเรียบร้อยแล้วบังรอบบังรอบกันจับบันนี้เลยับนั้นดำมาลงดำลงลงเไปบันไม่อีกันไม่กเม่ะอือ้มเาว่ามันกล้านะจับเอาโปแกรมเอาเอาเชฟพวกเสือา เข็ดได้แล้วนุกมือก่อนขอบใจเด้ออ่า <Yeah. S 1> อ่ะ,อะให้ทึ้นัหนอันนี่อ่ะละ่ะรถจะหน้าคือพุทธจะนารถจะ,จะโอ้ม่ีแถวกระหูได้ยินตาาด้ิคงบ่ เอฟซีพ่สุขุสิพนพ่อกันคือเก้ากับสองสาวญมนัยนะพ่อกันมานี้สิบอัป update. เดตเบิรงกานทั้งสงร้างคนกันล่งขึ้นเฮ็ดเรีย้เนะลังจากกินข่าวกินน้ำแล้วทั้งสงร้างคนพักพรตอนนี้กําลัางพาการขืนเฮ็ดเรีย้ยตอพี่น้องเอ้ยเป็นย้ายข่าวแล้วแล้วนะตอนนี้กําลัางย้ายเส้นสีติดไม้ซสือร่ายอยู่ในสมุนสิเขาไปอัปเดตให้ทั้งที่ทั้งน้องด้เบิ่งในส้มน้ำกัน ก่อนอื่นสิกเขาไปนะสมบุญขขบก็ขอขอบคุณเอฟซีทุกคนที่เขามาเบิงมาส้มแล้วก็ติดตามให้กับน้งใจแล้วก็เบ,บ่กคลิปให้บบกขันโคสนาะถ้าวันนคลิปนี้สมบุนวราผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอฟซีปล้าลุงปัะสุู่ทุกคนมาหาตู้โจยให้เขาเดี๋ยวสิไปอัปเดตบนก่อนขอทางสรางคนเฮ็ดหอดใส่แล้วเนาะ จะเขาไปอัปเดต่องน้ำการตอนนี้ทังสาเพิ่งกำลังเห็ดเรียกอยู่เดี๋ยวเงทั้งสางเห็ดเรียกๆเพิ่โอ้โหตัวเด็กมันเนาะ บดตอนนั้นขึ้นเสียผัดโบโบเย็นเนาะเย็นซองมือเนึ่สร้างมาจะคนสร้างมาหนี่มาสี่คนโอ้จะเกามาหาคน <c oughs> <c oughs> ไวเนาะบริมาทวานนี่มานี่แล้วล่ะ ยังย้ายข่าวแล้วเลยห่น <so> ห <nice> yeah. ่านห่นหันคือรตั้วปูดตดปูดลดการเราคนได้อัน โมงกะบไขอยู่อ่ะมันเด็ดเด็ดแค่รีเดือนหาเอ้ยเนาะเีเมนเดือนแดดเดินหาอะไรแล้ว คนใส่เดือยน,นั่นบาตาอตันอเอนอนี้สิไเให้ตู้โจยกอเอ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 อเฮาเอบ,บ่มาเออออเเอเออเออออเออออเออเเออาเออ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 กอพอแเ้อแอ้วบอตออบอใใุอยเนาะออเอเอันน่ะออเเอ เด๋อเด๋อแห้งแล้วผูวเพื่อเราฉีดถูเนาะ บมาแต่เศ้า่นบ้าไฟน่ะเออไอ้คุณโบเมนวันพิดแน่นะเลยแล้วกับพ่เข่าใช่ไหมข่ะแด้ ยี่บ่ตุยเศาแล้วบ่ลูกเก้าไข่นะบ่บ่ตค่ะดุกยกาตาบ่เออุกเลยกาตาดุกเยบ่บ่หนุทางนี้ลับบ่ไฟผมต้องใส่ตัวนี้ไปต้องดูลาเนประมาเออเดย โอ้โดเยแล้วไปกมาย้ายข่านย้ายนี่แล้ก็เป็นย้ายไม่เสือล่าเนี่ยครัยางอีกพี่กันโอ้โห มาแดดแทกเดดนี่เแค่อันนี้เปรี้ยงๆกลางเดือนไม่สอาดเลยเด้ออันนี้บริด้บาวาน,นี่ยายชาวเรียบ,ยยบ,บร้อยแล้วบังรอบๆกัน สบายดีรู้สบายดีกินข้าวกับยังมาหนิกินกับป๋ากับอืมแซ่บบ่แซ่บอืมชอบินเมื่อยแท้เนี่ยคือหอบนะเฮ็ดยั่งกินนี่โยมน้ำบ่ออือโยมน้ำเฮ็ดยังอาบน้ำบ่ยังอือโยมน้ำเฮ็ดได้จ้ะโยมไหว้ซื้ออือไปหาอาบน้ำเด้อมันหอนเด้อ เบิ้งย่างพี่ก่อนเสียงจะเช่าแท้อนว้าวย่างนันนะเสียงจะเช่าอยู่คือได้ลูกหลายคนแท้ตู้อันนี้บอกใครก็อยากเป็นลูกพ่อตู้อันนี้เอาเขาอีหล่าเฮ็ดได้พ่อผู้ใหญ่ยกมือสบายดีพี่พี่มานั่งอยู่เตียงนะพ่อตู้พี่ผู้ใด้ฉีดเป็นลูกพ่อตู้นะบอกชิมขึ้นใครฉีดเป็นลูกพ่อตู้ที่เมื่อคืน ใช่ไหมใช่เป็นลูกประตูฮะไม่อยากเป็นเอาเป็นได้คือบม่อยากเป็นเป็นยังได้เศร้าแล้วตาเจ้าน่ะอีหล่ะเราเป็นคือข่อยคือก้านข่อยเป็นกอนเจะเศร้าแล้วข่อยไม่ละเบิ้งแนะนำอายุซื้อยังเจ้าในอีหล่ะพดซื้อพดใช้เอื้อยเจ้าได้ส่ะเอื้อยข่อยไปเฮ็ดงานวิก ไปเฮ็ดงานวิกเวีนได้งานวิกมันเป็นแน่ใดงานไปปลูกวิกโอ้ปลูเป็นผู้ขุดกับขุดโอ้ผู้ขุดกับขุดแล้วไปน้ำไผ่เอื้ยจ้าน่ะไปนำนาสาวโอ้นาสาวพาไปอีหล่านี่ออซื้อยังซื้อนวลเอ้ยซื้อนวลนวลชี <laughs> พูดน,นี่ได้จา้าซื้อมิกอ๋อซื้อมิกโอ้แม่งกองมาหนี้อก <laughs> โอ้เอ้ยเจ้าไปปลูกวิกไม่ละ อไปกันนะสาวจะอยู่เฮือนกับไผปสิสาวก็ไปจะอยู่กับไปสิอยู่เฮือนนะอยู่กับพ่อปู่พ่อปู่พ่อปูหรือพ่อพ่อเท่าพ่อเท่าพ่อเท่าอืมไม่เท่าพ่อเท่าไม่เท่าบ่ไม่เท่าก็อยู่บ่อืมยังไงยูบ่เจ้าเนีะยโอ้ใครเน่ยอยากินยาโอ้ใครเนี่ยแล้ว ซาแล้วว่ะหัวซาวัวนี่มันนี่ซาเลยคือป่าซาแมนีิเขาไปเชื่องไวนเลยไผไปเชื่องไผไปเชื่องนะอันนั้นไ่เท้าเอ้าไปเชื่องเนี่ยนะเจ้าชื่อเป็นห่อหรือเป็นเขวายใส่หัวเจ้าบอกหัวซาขูอมือเลยเชื่อลงก็ใส่แล้วขอเชื่องกชี้แรกผู้สาวเอ้ยผู้สาวกู้สาวก็พุงเฮียนเลยผู้สาวก็พุ่งเฮียน ะแต่ว่านี่มื่อกี er. ้บริษัทไม่เท่าไปเสื่องเลยไปเสื่องไว้เห็นยังเราไปเสื่องยันอันนั้นเลยคอยอันไปเสื่องไว้แล้วมาให้คอยอันนั้นยสะบันของแบนของมันบ่าชื่อชื่อรายบันไดจังเอาไปซื้อจังอันซื้อเมื่อไหรเงินเงินที่คอยให้ยซื้อมาเลยได้จังอันน่ะนะชาวันเออ เมื่อเพิ่มจะสะชิ้นงานหนงซองสามมันบ่เมื่อมาแลงเ่ยซะเด้อโยนถ้าไม่เท่าใช้อันอันซะหัวให้ยากซะอะไรเยอะอ๋อไม่เท่าเจ้าชิบเป็นกินบ่เอาประตูเอ็มเลอยนะเอ่อขอบใจนะประตูไปเท่าไปเสื่องทีเจ้าบ้เข่าโรงเรียนเลยบ่อาจารย์บ่บ่มีเงินสิซื้อปุ๊บมีเงินสิซื้อปุ๊บ บ่ได้ลงเลยจากห่องเลยนี wow ่ลงจะกินเรา่ลงเลยไม่ได้ซื้อปุ่มลงอ้่ได้ซื้ปุ่มเลยบ่ได้ลงเลยจากลงอย่าบ่เจ้าก็ได้ลงนปุ่มนมีปุ่มห้ไมลงก็นม้อืมสาวคนไปซื้อหายบ่ฮัมาอันบซื้อเลยมาไปซื้อแล้วอ้หนว่า เออเอาเงยหน้าขึ้นพ่อฉีกบเวลาว่าต้องเงยหน้าขึ้นมาว่าวด่วนร้ายก็เออจะเอาไปปลูกบิ๊กบ่เพิ่นจ้างได้ได้ไปปลูกบิ๊กนะวันวันละเซนบ่ละวันละเซนวันละเซนไปกันหน้าสาวไปจักคนสามคนไปสามคนพี่เงยหน้านี่เดียวเบิ่งโทรศัพท์นี่เงยหน้าเบิ่งโทรศัพท์นี่ไปนํากันสามคน ไก่ว่าบอนี่ไปกระปุก่นปลูกไก่เดิมมเด็กน้อยเพิ่นก็เอาว่ะจ้ะเอาเดี๋่วซ้ำกอดก็เอาซ้ำเขา่าและสาวนี่เขาเอาอืซ้ำเจ้าแล้วเพิ่นมาเอาโดยอืมน้อยโพดนเนาะเจ้าขุดกิโล่ทึงแล้วบ่จ้ะถึงแล้ว่เพิ่นคือว่าเอาจิโร่ขุดถึงเลยกระปูกขุดถึงกระปูกขุดถึงกินข้าวกันยังมื้อนี้มื้อนี้ กินเค้ากับไข,ข,ข่ไก่กินเค้ากับไข่ไก่เออมีลาบ้าพอ่อจะข้นอยู่นรงการเพื่อนเจา้าลองนับนิ้วมือบมึงดูนับเป็นบ่หึนับเป็นบ่แล้วมึงดูนับนิวนบน้วมือนี่มีจัะนิน้วมือเจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิอ นีจักนิ้วหานิ้วเดี๋ยบอกแล้วเห็นแล้นับหานิ้วคางนั่นได้มีจักนิ้วหานิ้วคือกันหาใช่หาเบนเท่าไรส์วะนี่ทั้งนี้ก็หาทั้งนี่ก็หาใช่กันเป็นเทไรส์จักบชักเอาลองนับอุณงเท้าหาเลยหกวะนี่เจ็ดแปดเก้าสิบ อะไรปรเด็กหน่อยบ่โรงเรียนน้องไอ้นับก็บ่เป็นโอ้เจ้าบ่จักเจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนเลยที่เข้าเทื่อนึงเข้าเทื่อนึงเข้ามือนึงบ่ออืเข้าเต้นบ้านก็ว่าเข่าเข่านั่นเด้และมีคนคิดอยอนมาเฮ็ดบ้านบะบีปึ๊บเลยเข้าหยาดเอาบ้านน่ะเขามื่อเขาได้มีเลยอ๋ออ่าเงยหน้าขึ้นนี่ละบ่อไปจีก้มพี่เดียวเบิ่งพี่เออเดียวเบิ่งพี่เขา เขาเข้าย่าอึปึ้มเลยเขาเจ้าบ่ได้ลงเลยบัดนี้โดยอืออือเจ้าอยู่เฮือนนําหน้าสาวนําแม่เฒ่าบ่โดยเออมีเฮานําหัวนี่ดเฮาอสะดูๆเด้อหัวเด้อดเฮยหน้า่เิสิก้มอืสิก้มลงูเว้าเวลาเว้าก็เยหน้าขึ้น เจ้าเจ้าเคยไปเล่นอยู่บ้า,บานพ่อเจ้านะาเ,คเคยไปชอเตือเคยไปชมงเทือใครพาไปใครพาเจ้าไปลุงอืไก่บ่เจานนี่ไปลุงลุงเจ้าหนอืูลุงเคยมาเอาผ้า,า,าไปเจ้าก็จะไปหาแล้วอยู่บ่ ตัวเม่ทาเคยบอกให้เขาว่าเขาเลี้ยงได้แล้เขาบอกให้ไปใหญ่เป็นนี่แล้เขาบอกให้ไปงั้นกันหน่อยนั่นเขาให้ไปอยู่เออเม่ทาว่าห่นบ่เราเลี้ยงใหญ่เราบอกให้ไปทีโดยเม่ทาอยู่เพื่อนบ่เดี๋ยวนี้เขาเอายู่เอวลานเอวลานเอาลูกนะสาวเจ้าบ่เด็กน้อยมีจะค้นนุ่เพื่อนน่ะ เด็กน้อยมีคนเดียวเจ้าว่าแน่นว่าเด็กน้อยไอ้ายตัวนึงเด็กไปไทยแล้วอ้ายตัวนึงก็ไปไทยอไอตัวนึงก็ไปไทยแล้วเอื้อยเจ้าหัดไปอันอุวิ้เนาะอีละไปจักมือเลยว่านี่ก็ไปบ่ ไปให้กับมือหนึ่งมือนั้นหนึ่งเาไว้จะป้าแต่ว่าจุ่มนั้นกี่รถจุอันนั้นเขาเอื้อคอยก็ไม่ได้ไปโทรศัพท์อืมบัดนี้นายย่างไปบ่ไหมนี่มือนี้เขาย่างไปมือนี้เขาย่างไปโอืย่างไปสามคนเอออือดยเห็นอ่ะที่เงยหน้ากันพี่เม่บอกบ่ให้ก้มปูเงยมือปูบ่ต้องย่านผู้เดียวบึงปูเดียวบึงโทรศัพท์เห็นบ่โทรศัพท์อย่างคนก้มเลย คนเบิ่งเพิ่นบ่เห็นหน้าเจ้าได้เจ็บยังเจ็บอยู่เปล่นคอน่ะมื้อนั้นน่ะเว้าบ่ได้เจ็บคอมื้อนี้ยังเจ็บอยู่บ่เปล่<ะ>าใส่ยาหนวดใส่ยานวดใส่นีนได้เน่ะใส่ทั้งนอกนี่อืมใครเน่เลยเนาะใครกลัวนะมืวม้อนั้นบ่มืม้อนั้นเราเว้าบ่าได้มื้อนี้เราเว้าได้เนี่มื้อนี้ เป็นข่ากับใครไกด์เราเจ้ากะจะไปบป่ปู่ปิ๊กนะไป่ถึงกับบ่ออ้าวด็กน้อยเออขันไปได้ได้เงินหลายเด้เจ้าชิมาเฮียยังอะนะแม่ค่อยแม่เจ้าว่ได้แม่เจ้าว่าววิไลว่าเข้าใจคนนู้นแม่์คอยผู้นหนึ่งกตายอันนี้ไม่ท้าวแต่ว่าให้เอินแม่โอ้ผู้แม่เจ้าตายผู้หนึ่งผู้ไม่มท้าวจะเอินแม่โอ้เจ้า,ออจาได้เงินมาได้ชิให้เรา แบบนี้บ่าเเือนโอ้เขาอยากเฮตุเทือนเท่าว่าคือว่ามีเฮือนอยู่อยู่อันนี้เฮือนไม่เทาอันอันอยู่นเฮือนไม่เทาแ้วเจ้าได้เงินมาแ้วเจ้าอยากเฮตุเฮือนชับ่หรือว่านี่ไรเราหาเฮ็ดเพื่อลูกลูกลูกไปนำเราก็เห็นอืมแล้วก็ไปหาเฮ็ดบ่อเถากันเลยใช่พาไป không có ông nan để cọp em hết mưa mưa lắm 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 น้าเกาละาวนี่ก็คอยมาดับเหมือนจ้างคอยมาดัากวนคนจ้างนี่เลยคนจ้างเจ้านะอแม่คอยวันเซนวันละเซนคนเจ้าก็มาดำจ้างเป็นอยูโบอันนี้เจ้าดำหน้าเบื้องไรอ่ะเบื้องได้จะปักกกเข่าลงนะขันเจ้าดำหน้าเป็นเบื้องนี้เบื้องนี้นะกำก้าบอโอเได้ีิลองมึงดูลองเห็ดมึงดู รือ่องล่เฮ็ดจ yeah oh. ับบางได้จะดับหน้าจะลงมนุกลองเนอะเฮ็ดจับแบนี้เลยฮาอันนั้นดัมาลงดัมลงด้ต่เขาไปบนไม่อีกหนไม่อีกแม่โอ้อ้มาว่ามันกล้านะจับเอาโกรเอาลูกกล้าได้เป็นบ่ลก้าเป็นเป็นดับหน้าก็นเป็นโอ้เก่งเก่งเก่ง่ส ตาอันนั้นในอนอกมันมันกบะซูนะฮะบอกเป็นรกรกแบบมันมันอันนั้นมันออกลกใบมันออกอืมมีใช้เคือเนเจ้าผ้าของหลินเพื่อนเจ้าได้ปะไกลว่าจากนี่ไปเพื่อนจ้าอ๋อบริไกลอืมบ่ได้ไกลมันข่อยฝรินเพื่อนเจ้าไม่เถ่าสิบพื่ให้ว่าหืบ่จักบ่จักเขาบริให้แล้วบ่ให้ เพื่อนเจ้าก็มีบ่อห้องน,นำ้ำบ่มีบ่มีเงินชีเฮ็ดมีเงินชีเฮ็ดไปทายอยู่ป่าปบ่ไปทายอยู่ป่าปบ่เออเป็นยังไงเวลานั่งคือมักก้มลงแท่เป็นยังบ่เงยขึ้นนั่งเปนยังคบเห่าว่านั่นนง,งน,นั่นนงซื่อๆเพื่อนบ่นัง่งแบบบ่ได้ใบ้นั่นนี่น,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 นนะนนนนนน chấp có, có cái khác gì nữa không? À, chấp mày này. <laughs> bố bái con cái đi chấp mày à? <laughs> tuần lốc đấy gì lắm. Đậm na có bên lốc ca có bên tuần này nói nè. Uhm, chắc bì nói anh nhộ nè. Bố chắc. Bố chư đấy. Thảo nó hãy nghe bố chắc sao Bố. chư anh nhộ bố nè. bớt người nả cứ bố, bố, nào, bố nhảy bình xào ngam bố chắc à Nơi Bên lụ vào đây. หวันดำหนาเป็นข่อยแหงมักแล้วเมื่อดำหนาซอยถามไม่เถ่าจะได้ข่อยชิเมื่อเป็นลูกอยู่พุ่นให้เมื่อบ่อจะเด้อไม่เถ้าไว้เมื่อนะไม่เถ้าไว้เมื่อเขาไม่เถ่าให้เมื่อได้ชิเมื่อบ่อเป็นยังนะมันจะเาไปคายเมื่ออยู่น้ำมือจืเด็กน้อยว่ากเก่งที่ข่อยอยากได้ได้ข่อยว่าวอยู่ได้ละชิย่านละชิบมาใกล้เด้เจ้ากินบอกขนมเมื่อนะ กินหรือ hmm. เ่ก <Well. S 2> MA ินบ ah ่บไม่ได ah ้พ ah ิษบ่อันนั้นไห้ก็ไห้ตาบ้าก็กินอืมไห้เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็กินบ่ร้านข่อยก็กินอืมจะมีร้านอีกข่อยว่าเจ้าเป็นร้านอะไรนี่โอ้หูร้านนี้น้อยค่ะเกิดก็กินบปล่าเอ้เด็กน้อยผู้เดียวอันเจ้าว่าอะไรไม่เ่าเอาอะไรเออเออบ้างบ้างเอาขนมบันให้ก่อน ใช่คุณมาที่พี่มาบดน่มาหน่มายนีเช้าบะเะไปข้อเปิดเปิดแล้วนี่ใส่นี้กัดเลยมาที่หํมาที่บมีถุงยางใช่ไหมเอ้าใช้พวกเสื้อเอ้าเข็ดได้ไล้อหนกมือกัน cọc tay đôi nào cọc tay đôi chúc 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 chào, เฮ็ดได้แล้วเออจังชานลยเมื่อชูเอลยกินเด้อเจ้าเด้อเวลาคุณยายเอาโค้งไห้เลยนกมือขอบใจเด้อกันเลยว่าเป็นเก่งๆเด้อว่าเป็นอยู่อันนี้ไอ้เจ้าไว้เด้อตาเบื้อง่ะคงเจ้าก็เป็นคือการตีนเด้ออีนางนั่นก็ยังแดงอยู่เจ้าแดงกัแดงนิดนึตอนตะวิดจะแดงลายคือกันบ่ละ เออพ่อแม่์ว่าพาไปนะไปหาหมอนะเราเราโบมีพ่อแม่พาไปกินเข่าก็กินเข่ากับไข่ไก่เราว่ะกินไข่ไก่แล้วแง่ช็คชได้ใหญ่ไปอย่าลืมมาแลงนะอาบน้ำยาชาหัวน้ำไม่เท่าเด้อชาหัวให้กินเกี้ยงเขาชีได้ตายเว้ดเมนบอกใครเขาแล้ววะเจ้าก็มีบอกใชมีแต่คนมีเห่าแับนี้ย่านิได้ค่อย มันเยอะชะมองชุมเจ้าตากเดดที่ลุ่มเงยเงยได้พักกันชาเกาออกเด้อไพ่เปียผมไ้ฮึเออเจ้ากับยูเพื่อนใกล้กันบ<ด>่นังยังก็ซื้อ,อยังนะใช่ยหงนัอองพศน้นองพอดพศยังพดจะมานบ่ สือพจนาวะโมเมนต์รถรถรถเจนาคือพดเจนะรถจจนะโอ้อันี้นะซื้อจริงรถเจนะโอ้แล้วคน่นเอิร์ดพดพดจะม้านบั่นมัร์กจะได้สะพดกับรถรถจจนารถเจนากับพ่อเงาะปลาและเจ้า ไม่เถ่าคนจ้ากูว่าจะมาลิ่มไปถูกป่ะบอกคนจะบอกบอกที่ใบใช่ก็ต้องบอกไม่เถ่าด้วยจะใน้จูนที่จับจึงจะาไปขายเด้อข่อยยังว่าข่อยบอกเอาไปขายดอกข่อยเฉีเวมือดำหน้าช้อยข่อยนะโจูนจับนะำพื่นเอาเมื่อเลยไปปาดเอาไถเอาพุ่งเจ้าข่อยเอาไปข่อยบึ่ไปปาดข่อยเอาเวมือดำหน้าช้อยไปไหนไปย่างไปย่าง กอปากทิง่อ oh, ย่งนัะว่าคนเราอย่างว่าอย่งหึิ้มว่าอย่งนั้นนะว่าดังๆนี้ได้ยินน้ำนี่เปเมื่อเเมื่อเอาเป็นยังอ่ะขกบตีแล้ขกบเมื่อให้ได้กินเป็นยังคือหัเมื่อว่าจังไงเป็นยังอยู่เมื่อหอไมเท่าก็คืออหไม่เท่า เบียงเมื่อแล้รวะที่ họ ่ไม่เห่าแล้วแพงไม่เห่าบ่เผื่นเดียงมาเนาะล่ะเนาะกับครูกับบริยักยินโอ้ไม่เห่ากับครูได้ยินตาดิพุงบ่ตากระเวนพุงอีกเผ่าแห้งบ่ชาบ่พุทะตู้จุยจุดมีแต่คนตาไปเห็นพุงพี่นเนาะไยเนาะ เผนไดถ่ามาเลยใช่แล้วเฮายังน้อยนี่ก็เห็นหุ้งเอแตกินมือเห็นหุ้งซะอะอางให้ทาวนะเออเขาจ้งบอกจ้งก็ให้าใกบาทเงินจ้งเงี้ไดหอหาสิบโลดห้ห้าสิันให้วดมือนะตะว่าไม่เถ่าซะใสซ้ำส่ซ้มือก็ให้ห้าสิบ อ้าวสาพี่น้องไอ้ได้เดียวสีไปเล่นเฮือนเล้วถามไม่เถาจะเด้อข่อยไปเล่นได้บ่ดเดอเออ้าวพี่น้องเดี๋ยวจังพ่อกันคลิปหน้าเนาะมื้อนี้มีเล็กหน่อยมาเล่นน้ำบีแล้วัชสิเลือกสิเอาเมื่อเฮ็ดลูกเช้าวเว้ยนี่ผู้ใดามานี่ <c oughs> บ่เออพี่น้องเดี๋ยวพ่อกันคลิปหน้าคลิปนีน้ไปก่อนอ่ะสวัสดีป้าลุงกับลูกสวัสดีส